สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาต่อกันในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นะคะ หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา จะต่อจากครั้งที่แล้วนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของหลักธรรมในหมวดของทุกข์ นั่นก็คือความจริงที่ควรรู้นั่นเองนะคะ ตัว ทุกข์นะคะก็เปรียบเสมือนปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นกับมนุษย์ทุกคนนะคะ ไม่เลือกว่าจะต้องเป็นใครนะคะ เกิดได้ทั้ง ในทุกสถานที่ทุกเวลานะคะ ไม่เลือกว่าจะเกิดในเวลาไหนนั่นเอง หลักธรรมในเรื่องของทุกข์นะคะ เราควรที่จะทำความเข้าใจแล้วก็รู้ว่าไอ้ตัวทุกข์เนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากอะไรนะคะ แล้วก็ทำความเข้าใจในเบื้องต้น ซึ่ง ตัวหลักธรรมที่อยู่ในหมวดของทุกข์นะคะ ก็จะประกอบไปด้วย ขันธ์5 โลกธรรม8 แล้วก็จิตและเจตสิกนะคะ ที่ในหนังสือที่เราควรจะได้เรียนนั่นเอง หลักธรรมแรกนะคะ ก็คือขันธ์5 ขันธ์5จะเป็นองค์ประกอบหลักของ ชีวิตนะคะ ก็จะมีอยู่ 5 ประการ ก็จะแบ่งออกเป็น 2 หมวดเช่นกันค่ะ ก็คืออยู่ในหมวดของรูปธรรมแล้วก็นามธรรมนะคะ รูปธรรมก็จะเป็นสิ่งที่สัมผัสได้นะคะ เข้าถึงได้ง่ายนั่นเอง ส่วนนามธรรมก็จะเป็นด้านของจิตใจนะคะ เราจะทำความเข้าใจกันค่อนข้างยากนะคะ ทีนี้ในตัวของรูปธรรมนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยรูปนะคะ ส่วนนามธรรมก็จะมีเวทนา สัญญา สังขาร และก็วิญญาณ ค่ะ องค์ประกอบแรกของขันธ์5นะคะ นั่นก็คือรูป รูปก็จะเป็นส่วนต่างๆของร่างกายนั่นเอง รวมทั้งพฤติกรรมการกระทำที่ร่างกายของเราได้แสดงออกไปนะคะ คุณสมบัติต่างๆของร่างกาย หรือว่าจะเป็นธาตุทั้ง4นะคะ ที่ประกอบกันเนี่ย ธาตุทั้ง4ก็จะประกอบไปด้วยอะไร ดิน น้ำ ลม ไฟนะคะ ประกอบกันมาอยู่ในส่วนของรูปเช่นเดียวกันค่ะ องค์ประกอบที่2นะคะ ก็จะเป็นเวทนานะคะ ก็จะหมายถึงความรู้สึกนะคะ มันจะมีความรู้สึกอยู่ 3 อย่าง ก็คือความรู้สึกสุข ทุกข์ หรือว่าเฉยๆนั่นเอง ก็คือการวางใจเป็นกลางนะคะ องค์ประกอบที่3นะคะ ก็คือสัญญา สัญญาก็จะเป็นความจำได้นะคะ จำได้ว่าสิ่งนี้คืออะไร เช่น จำได้ว่าสิ่งนี้คือเก้าอี้ สิ่งนี้คือรสชาติหวาน เปรี้ยว เค็ม เผ็ดนะคะ จำได้ว่าบุคคลนี้คือใคร อันนี้ก็คือตัวสัญญานะคะ องค์ประกอบที่4นะคะก็จะเป็นสังขาร สังขารก็จะเป็นสภาพปรุงแต่งจิตให้ดีชั่วหรือว่าเฉยๆหรือว่าเป็นกลางนะคะ ดีชั่วนี้ก็จะไป ตกแต่งให้จิตเนี่ยเกิดความ เป็นกุศลหรือว่าอกุศลหรือเกิดความอาฆาตพยาบาทนั่นเอง อันนี้เราเรียกว่าสังขาร ค่ะสุดท้ายนะคะ องค์ประกอบสุดท้ายก็คือวิญญาณ วิญญาณก็จะเป็นการรับรู้แจ้งอารมณ์นะคะ ผ่านอายตนะทั้ง 6 นั่นเอง ประกอบไปด้วยตา หู จมูก ลิ้น กาย และก็ใจนะคะ ก็คือสามารถรับรู้อารมณ์ผ่านการสัมผัสทั้ง 6 อย่างนี้นะคะ อย่างหูเนี่ยก็จะสัมผัสการได้ยินใช่ไหมคะ ตาก็จะมองเห็นนั่นเอง หลักธรรมที่2ในหมวดทุกข์นะคะ ก็คือโลกธรรม 8 นั่นเอง โลกธรรม 8 ก็จะเป็นธรรมดา หลักธรรมดาของโลก 8 ประการนะคะ จะแบ่งออกเป็น 4 คู่นะคะ ทั้ง 4 คู่นี้ก็จะมีทั้งด้านบวกแล้วก็ด้านลบคู่กันมา ได้แก่ 1 ก็คือมีลาภ แล้วก็ต้องมีการเสื่อมลาภนะคะ ได้ยศก็ต้องเสื่อมยศนะคะ มีการสรรเสริญชมเชย ก็ต้องมีการนินทานะคะ มันจะคู่กัน แล้วก็มีความสุข มันก็ต้องมีความทุกข์เช่นเดียวกันนะคะ มันก็เลยถือว่าเป็นธรรมดาของโลก หลักธรรมข้อสุดท้ายของทุกข์นะคะ นั่นก็คือจิตและเจตสิกค่ะ เรามาดูความหมายของจิตนะคะ จิตก็จะเป็นองค์ประกอบใหญ่ๆที่เกี่ยวกับอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดต่างๆนะคะ เรามาดู ลักษณะของจิตก็จะมีอยู่4ลักษณะหนึ่งก็คือไปได้ไกล ขณะนี้เราเนี่ยสมมุติว่าขณะนี้เรากำลังทำอะไรบางอย่างอยู่แต่จิตเราไปอยู่ที่อื่นแล้วนะคะกำลังคิดเรื่องอื่น อย่างนี้เป็นต้น อันที่2เที่ยวไปดวงเดียวก็คือจริงอยู่ว่าจิตเราสามารถคิดอะไรได้หลายๆอย่าง แต่ว่าในขณะเวลาหนึ่ง เราจะใจจดใจจ่ออยู่กับสิ่งเดียวนะคะ แล้วก็อันที่3จิตไม่มีสรีระ เราไม่สามารถจับต้องได้นั่นเอง และสุดท้ายมีถ้ำเป็นที่อาศัย ถ้ำในที่นี้ก็คือตัวร่างกายของเรานั่นเองนะคะ เป็นที่อาศัยของจิต พอร่างกายดับสลายจิตตัวเนี้ยเขาก็จะไปหาถ้ำอยู่ใหม่ หรือว่าไปหา ร่างกายใหม่ที่ให้ตัวเองได้จุตินั่นเองนะคะ ต่อมาตัวเจตสิก ก็จะเป็นสิ่งที่อยู่ภายในจิตนะคะ พูดง่ายๆเจตสิกเนี่ยจะเป็นอารมณ์หนึ่งที่ทำให้จิตเนี่ยแสดงอารมณ์นั้นออกมา ถ้าเจตสิกมีอารมณ์แบบไหนจิตก็แสดงอารมณ์แบบนั้นออกมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นความสัมพันธ์ของจิตและเจตสิกค่ะ จบไปแล้วนะคะ หลักธรรมในหมวดของทุกข์ ทุกข์ก็จะเป็นหลักธรรมที่เราควรที่จะรู้นะคะ รู้ให้เท่าทันเรื่องของทุกข์ ถ้าเราไม่รู้ไม่ทำความเข้าใจในเรื่องของทุกข์เนี่ย มันก็จะทำให้เราไม่สามารถแก้ไขปัญหาอะไรต่างๆได้เลย แต่ถ้าเรารู้แล้วก็ทำความเข้าใจมันเนี่ย เราก็จะไปหาถึงสาเหตุแล้วก็วิธีการแก้ไขปัญหาได้ค่ะ